สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ก็วันนี้นะคะเรามาเล่น Pick A Deck กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมามาใน topic ที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ ก็คืออันนี้อาจจะอัปเดตบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนก็แบบอยากจะให้อัปเดตแบบบ่อยๆทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวซีจะมาทำให้นะคะ น่าจะทุกอาทิตย์หรืออาจจะเป็น อาทิตย์ครึ่งต่อหนึ่งคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะก็วันนี้เรามาเข้าไปที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ก็ซีมีสาม deck ให้เลือกนะคะ ก็จะมี deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง แล้วก็ deck ที่สามนะคะ ก็ หลับตาลงนึกถึงคำถาม นึกถึงคนคนนั้น นึกถึงชื่อ หรือว่าเพ่งถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็ถามว่าตอนนี้คนคนนี้ชื่อนี้จุดๆๆๆนะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดสายตาเราเพียงหนึ่งกองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนว่าการดูดวงแบบผ่าน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ทุกคนก็ ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ หรือว่า ไอ จี นะคะ ก็ไปติดตามกันได้ซีลง พี อาร์ card ไว้ให้เล่นบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ไปเล่นเล่นกันได้นะคะ ก็โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น deck นี้เลยนะคะ เป็น deck นี้นะ อ่า เป็น deck นี้นะคะ บุบนิดนึงนะซีชอบทำตกจากโต๊ะนะคะ The Golden Girl นะคะ ก็เมื่อก่อนนี่คือใช้บ่อยมากนะคะ หลังๆคือไพ่ไพ่ที่แบบใช้ประจำมันมีไม่กี่สำรับไม่กี่สำรับแต่ว่ามันเยอะมากๆนะคะ ก็เมื่อก่อนใช้บ่อยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้นานเลยก็เลยแบบเออโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เอามาใช้ละกันนะคะ ก็โอเคก่อนเริ่มทำนายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัว add ไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็ โอเคอินสตาแกรมก็ตรงนี้เลยนะจ๊ะวันนี้เรามา topic ที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ก็ อ่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา ขอเช็คพลังงานก่อนขอเช็คราศีหรือลัคนาของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนค่ะอุ้ยเล็บยาวจัง <laughs> เมื่อกี้ก็จะออกนะก็จะมี อ่าอะไรนะ Virgo นะคะก็จะเป็นราศีกันธาตุดินนะคะ Scorpio นะคะพิจิกธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธนูธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมทั้งหมดเมถุนตุลกุมนะคะก็เลขที่เกี่ยวข้องคือเลขที่เกิดเดือนเกิดวันที่เกิดเลขที่เราหรือเขาชอบนะคะเลขประจำตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีเลขดังต่อไปนี้นะคะมีเลขหก แปด เก้า ยี่สิบสี่และยี่สิบห้านะคะ โอเค มา อึ๊บ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เป็น Timeless นะคะ กลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เป็น Timeless เนาะ จะมาดูอีกทีอาทิตย์หน้าก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ หรือว่าเดือนหน้าหรืออีกกี่ปีก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาในการเข้ามาดูนะ เป็นความรู้สึกของเขาณเวลานั้นนะคะ เวลาที่คุณเข้ามาดูน่ะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ The Hermit เห็นไหม คนนี้อาจจะเกิดในราศีกันก็ได้นะเนี่ย หรือว่าเป็นคนธาตุดิน หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนกับเราก็ได้นะคะ หรือว่ามีความต่างอายุกันนะคะ เขาคนนี้จะอายุเยอะกว่าก็ได้ หรืออายุน้อยกว่าก็ได้ เห็นไหม มีหกถ้วยขึ้นมาด้วย แล้วก็ มีสิทธิ์ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ พูดน้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าคนนี้จะเป็นคนที่จิตใจดี หรือในบางกลุ่มคือเป็นคนนิสัยเด็กไปเลย รักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Empress บางกลุ่มคนที่เลือกไพ่กองนี้อายุเยอะกว่าผู้ชายก็มีนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ มันมีทั้งอายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็ได้เหมือนกันนะคะ Empress ขึ้นมา หรือว่าเกี่ยวข้องกับเดือนมีนาคม หรือว่าเกิดเดือนมีนาคมก็ได้ Hangman คนคนนี้ถ้าคุณกับเขาช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าเลิกคุยกันไปแล้วเนี่ยซีจะบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงเรานะคะ แล้วก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับเราอยู่ ยังรักยังชอบยังรู้สึกดีๆกับเราอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเขาจะเงียบเขาไม่ได้บอกออกมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรักให้กับเรานะคะ มีความคิดถึงเป็นห่วงแล้วก็ นึกคิดถึงเราทุกวันนะคะ เขายังไม่ลืมเรานะ บางคนถามถึงคนเก่าคนนี้ยังไม่ลืมเรานะคะ เห็นไหม ตอนที่คุณกับเขาเลิกคุยกันอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะเสียใจผิดหวังนะคะ เขาคิดถึงเรามากๆเลย ความรู้สึกตอนนี้ของเขาคือ เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงเรามา คิดถึงเรานะคะ คิดถึงเรามากๆ Justice แต่คนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็คีปคูลมากๆนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงดีใจเสียใจมีความสุข เขาก็เราก็จะดูเขาไม่ออกอะนะคะ เราก็จะดูเขาไม่ออกแต่ซีบอกได้เลยนะว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กับเรามากๆ ชอบเรามากๆ รักเรามากๆ คิดถึงเรามากๆอยู่นะคะ ในกลุ่มคนที่เลือกไพ่กองนี้ อืม ค่อนข้างที่จะรักรู้สึกดี เราสามารถฮีลเขาได้ในหลายๆเรื่อง เราเป็นกำลังใจให้กับเขาได้นะคะ ที่เด่นที่เด่นชัดขึ้นมาเลยคือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ อ่าคิดถึงเราไพ่เหมือนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้กับกองที่หนึ่งคือความรู้สึกของเขาคือคิดถึงเรามากๆคือความรู้สึกคือจะคิดถึงเรามากๆเลยนะคะ คิดถึงเรามากๆเลยเห็นไหมชอบเรารักเรานะคะมีความรู้สึกดีๆกับเราไม่ว่าเราเขาจะนิ่งเขาจะเงียบแค่ไหนคนเก่าหรือคนใหม่คือเขาจะมีความคิดถึงมีความแบบรู้สึกดีความรักให้กับเราอย่างถ่องแท้แน่นอนนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูคำกันนะคะว่าถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไร แป๊บนึงนะคะ ไม่ได้ใช้หลายสำไม่ได้ไม่ได้ใช้หลายวัน นะคะมาดูกัน คำที่เขาอยากบอกเราสามคำก็พอนะคะ ไก่มาได้มากลับมาได้ไหมบางคนทำถึงคนเก่าเห็นไหมเขารอแบบรอการกลับไปของคุณหรือว่าบางคนแบบทดสอบจ้าแกล้งเงียบแกล้งนิ่งคือเขาก็บอกว่าเออคิดถึงมากแล้วนะเนี่ยกลับมาได้ไหม อย่าลืมฉัน don't forget me นะคะ แล้วก็เธอคือกำลังใจนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับซีด้วยนะคะก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเป็นสำรับนี้เลยนะคะเป็น อ่า Universal Celtic Tarot นะคะ ก็ก็อ่าซีจะบอกว่าเมื่อก่อนก็ใช้บ่อยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบไพ่สำรับนี้เหมือนกันนะคะก็โอเคก็ก่อนดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มทำนายนะคะเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าตอนนี้เขา ไม่ใช่สิไม่ใช่พลังงานเขาเช็คพลังงานเราหรือเขานะคะว่า อ่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้เอ๊ะซีเป็นอะไรกับคำว่าตอนนี้ คนกลุ่มที่สองนะคะเราหรือเขาเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรบ้างนะคะ ห้าใบเหมือนเดิมนะก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะจ๊ะ ไพซี่นะคะได้เป็นไพซี่ขึ้นมา มีนนะคะอ่านผิดขออภัยซีจะไม่พูดอังกฤษแล้วลืมไปนะคะราศีมีนธาตุน้ำเอ้ยราศีมีนถูกละราศีมีนธาตุน้ำแล้วก็เมถุนธาตุลมนะคะ แล้วก็ อ่ามังกร ธาตุดิน เมษธาตุไฟ ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะ โอ้ยลืมบูเลขนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขาเลขวันเกิดเดือนเกิดของเราหรือไม่ก็เขาหรือว่าเลขที่เราเขาหรือเราชอบนะคะก็จะมีเลขดังต่อไปนี้เลขหนึ่งเลขสาม เลขหนึ่งเลขสามเลขสิบสิบสองและยี่สิบสี่นะคะ โอเค มาจ้า โอ้ ปุ๊บ ออกเกือบไม่หมด หลังสวยมาก ยิ่งเวลาเปิดแฟลชเนี่ยคือแบบ สวยมากแม่ ดูดิ เห็นไหม ก็นะจ๊ะ มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เป็น Timeless นะ อย่าหาทำเล็บยาวนะคะ <laughs> ซีว่าเดี๋ยวซีต้องได้ไปเอาออกแล้ว ใช้ชีวิตลำบากเหลือเกิน ความยาวของเล็บนี้ โอเค มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ มาดูกัน ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เก้าถ้วยนะคะ โอ้ เก้าถ้วย เก้าดาบ กองที่สอง ว้าย King of Cup นะคะ อุ๊ย The Empress มาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติโซนเอเชียก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนไทยเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดเราหรือเขาหรืออะไรเงี้ย เกิดหรือว่าเจอกันหรืออะไรเงี้ยในเดือนมีนาคมก็ได้มีเกี่ยวข้องกับเดือนมีนาคมก็ได้นะคะ หรือในบางกลุ่มผู้หญิงที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะอายุเยอะกว่าผู้ชายก็มีในบางส่วนของกลุ่มคนที่สองนะคะซีรู้สึกว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยซีมองว่าเขาอ่ะยังมีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกชอบให้กับเราอยู่นะ มีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกชอบให้กับเรานะคะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง แต่ภายใต้ความนิ่งของเขานี่คือมีความคิดเยอะคิดมากอยู่ในนั้น มีความคิดเยอะคิดมากกังวลเกี่ยวกับเราเรื่องของเรานะคะ ในหัวค่อนข้างที่จะไพ่ไม่นิ่งเลยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในเวลานี้เวลาที่คุณเข้ามาดูคลิปอะค่ะ เขาอะกำลังคิดถึงเราอยู่นะ เขากำลังคิดถึงเรามากๆอยู่นะคะ คิดถึงเราแล้วก็อยากจะคุยอยากจะอยู่ด้วยกันกับเรานะคะ คนคนนี้ในบางครั้งอะเขาหรือว่าตัวเราอาจจะเป็นไวโอซ่าก็ได้นะคะ มีการฝันถึงอีกฝ่ายหนึ่ง คนคนนี้อาจจะฝันถึงเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเราที่ฝันถึงคนคนนี้ก็ได้นะคะ ในกลุ่มกองที่สองนะ แล้วก็ซีรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคิดเยอะเกี่ยวกับเรา ไม่รู้ว่าเรากับเขามีเรื่องตึงเครียดอะไรไหมในความสัมพันธ์เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะ แต่เขาไม่ได้พูดออกมา เขาคิดเยอะคิดมาก แต่เขาไม่ได้พูดออกมาให้เราได้รับรู้สักเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวขออีกสักสามใบนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอีก อีกสักสามใบนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดเหรียญ บางคนเจอการผ่านเพื่อนนะคะ เป็นแวดวงเพื่อน หรืออาจจะเจอทางสื่อโซเชียลก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นหนึ่งไม้ บางคนรอการติดต่อจากคนคนนี้อีกไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาหาเรานะคะ เขาก็อยากคุยกับเราเหมือนกัน Two of Pentacles เป็นคนไม่โรแมนติกเลย คนนี้จะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกเลยนะคะ อ่า เป็นคนไม่โรแมนติกเลยนะจ๊ะ โอเค เรามาดูคำที่เขาฝากบอกเรากันสามคำนะคะ ว่าเขาบอกเขาถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะ ไพ่ดิ้นนิดนึงนะ ไพ่ดิ้นนิดนึงนะคะทุกคน ไพ่อยู่ไม่เป็นทรงเลยอะขอสามใบค่ะ ถ้าเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะคะ I like you smile นะคะ your smile ฉันชอบเวลาเธอยิ้ม หรือว่าฉันชอบรอยยิ้มของเธออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ I'm crazy about you ตอนที่ซีเขียนไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือหมายถึงว่าเขากำลังจะเป็นบ้าอยู่แล้วเกี่ยวกับเรา หรือว่าเขาอาจจะคลั่งรักเราอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ซีจะสื่อถึงหน้าไพ่ในคำคำนี้ที่ซีเขียนขึ้นมา เพราะไพ่นี้ซีเป็นคนทำเองนะคะ ไม่ใช่ไพ่สิคำอะนะคะ โอ๊ยซ้อนกันมา ซ้อนปะน่ะ เอ้า ไม่ซ้อนนะคะ ได้คำว่าน้อยใจนะคะ น้อยใจ เขาน้อยใจอะไรคุณไม่รู้คุณลองคิดคิดดูนะคะ ว่าเขาน้อยใจอะไร ไพ่กระเด็นออกมาได้เป็นคุณมีค่าสำหรับฉันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้กับซีด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะ ก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เป็น deck สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น deck นี้เลยนะคะ อ่า เป็น deck สำหรับนี้เลย มีเสียงไก่นิดนึงนะคะ In Between นะคะ Tarot นะคะสำหรับนี้เมื่อก่อนใช้บ่อยเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ แต่ก็คือมีสำหรับที่ช่วงช่วงนี้ช่วงชูชัวชอบใช้เหมือนกันนะคะ ก็โอเค ก็วันนี้มาไปคิดว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เป็น Timeless นะคะ กลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้พรุ่งนี้วันซืนปีหน้าหรืออีกครึ่งสัปอีกครึ่งปีหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้กลับดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะณเวลานั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับฉันนะก็กลับเข้ามาดูได้เลยมาเลือกกองใหม่ได้เลยนะคะ แล้วก็การดูดวงของซีนะคะเป็นการดูดวง general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็ก็ ไอ ดี อยู่นี่นะคะแล้วก็มี ไอ จี ด้วยเนาะโอเคนะคะก่อนที่จะเริ่มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับซีด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะโอเคเรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรบ้างเนาะนะคะมาดูกันนะจ๊ะอ่ามังกรนะคะมังกรธาตุดินธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะเมษนะคะธาตุไฟธาตุดินนะคะราศีกันแล้วก็ราศีกุมนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขาเป็นเลขที่เกิดเดือนเกิดหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับเรากับเขาเป็นตัวเลขนะคะก็จะมีเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะคะเลขหกเลขสิบ สิบเอ็ดและยี่สิบสามนะคะโอเคร้อนมากเลยทุกคนไทยแลนด์เอ๋ยทำไมมันร้อนแบบนี้ โลกร้อนฉันรู้แล้วโลกจะรู้ไหมว่าฉันร้อน ทุกวันนี้รู้ไหมซีอาบน้ำวันละสามถึงสี่รอบอะร้อนมากแอร์เอาไม่อยู่นะจ๊ะบอกไว้ก่อนขนาดซีอยู่ภาคเหนือนะร้อนมาก โอเคจ้าเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะมาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขารู้สึกยังไงกับเราอู้ Page of Swords กองที่สามเธอไปทำอะไรเขา Ace of Swords Ace of Coin นะคะเออไม่ใช่ Ace Page of Swords นะคะแล้วก็ Ace of Coin อู้ Judgment นะคะ Judgment Nine of Cups นะคะโอเคก็ยังมีความดีอยู่นะคะก็คือณตอนนี้ซีไม่รู้นะว่าเราไปทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกแบบระแวงอะไรเราหรือเปล่าเราไปทำอะไรให้เขารู้สึกระแวงหรือเปล่าหรือว่าบางคนมีการแบบบล็อกการสื่อสารหรือว่ามีการนิ่งเงียบหายไปทำให้เขาแบบรู้สึกกังวลใจนะคะ รู้สึกกังวลใจรู้สึกแบบ อะไรอ่ะเป็นอะไร หรือว่า จะทิ้งเขาแล้วหรอจะไปจากเขาแล้วหรออะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกดีความชอบให้กับเราอยู่นะคะคนคนนี้ เอ่อบางคนถามถึงคนเก่านะคะคือคนคนนี้เขาอยากจะกลับมาหาเราอยากจะทักมาหาเรานะคะ อ่าแล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะแอบหึงแอบหวงเราแล้วก็มีการแบบส่องเราทางสื่อโซเชียลนะคะแบบบางครั้งคนนี้อาจจะเอาแบบ account จริงก็ได้ส่องเราหรือว่าบางคนก็คืออาจจะเอาแบบ แอคหลุมแอคสำรองอะไรเงี้ยเข้ามาส่องเรานะคะ มีความคิดถึงนะเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเราเลยนะคะโอเคเดี๋ยวซีขออีกสักสามใบนะคะ ได้เป็น The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมา เห็นไหมเขายังคิดว่าเราเป็นคนที่ดีเราเป็นคนที่แบบเขารู้สึกชอบรู้สึกแบบ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยหรือว่าได้เจอด้วยอยู่นะคะเขายังคิดอย่างนั้นอยู่ The Moon แต่เขาค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างที่แบบ คลุมเครือบางคนแบบคนคนนี้อาจจะอันนี้แค่บางคนนะคะแค่ซีพูดแค่ว่าบางคนไม่ใช่ทุกคนนะคนคนนี้อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้แต่เขาก็ยังแบบมีความรู้สึกกับเราอยู่ยังไม่สามารถเลิกรักเลิกชอบเลิกคิดถึงเราได้นะคะหรือว่าอีกกรณีหนึ่งที่ไม่ใช่แบบว่ามีคนนึงอยู่คุยคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก็บเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะเก็บความรู้สึกเก็บอาการพยายามนิ่งอยู่นะคะ Hangman เห็นไหมเขายังรักยังชอบยังรู้สึกดีกับเรานะคะยังไม่สามารถ move on จากเราได้บางคนถามถึงคนเก่าคนคนนี้ยังไม่ได้ move on ออกไปจากเรานะคะยังแอบส่องแอบแอบรู้สึกอะไรอย่างนี้กับเราอยู่นะคะ ยังไม่สามารถลืมเราออกไปได้เลยนะคะ ยังไม่สามารถแบบลืมออกไปได้เลย กระเด็นออกมานะคะเมื่อกี้ก็จะเป็นเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญขึ้นมาบางทีอ่ะคนคนนี้อาจจะเป็นเจอกันทางสื่อโซเชียลมีเดียได้หรือว่า คนคนนี้อาจจะเป็นแบบที่เราเจอกันทางแบบแวดวงเพื่อนหรือเพื่อนแนะนำมาเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอายุไล่ไล่เลี่ยกันอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าน้อยกว่าก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้ามากกว่าก็มากกว่าไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเขาบอกเราได้สามคำเขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะคะจากการ์ดคำของซีนะคะ ถ้าเขาบอกเราได้สามคำเขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะจ๊ะ โอ้โหมาเนี่ยมุ้งมิ้งแต่คือไพ่ไม่มุ้งมิ้งนะจ๊ะทุบๆทีหัวซ่าน I'm so lonely without you เขารู้สึกเหงาทุกครั้งที่ไม่มีเรา เวลาไม่มีเรานี่เขารู้สึกเหงานะคะ โดดเดี่ยวอะไรเงี้ย อย่าหายไปบางคนกำลังทดสอบความสัมพันธ์ลองหายไปบ้างสิเขาก็แบบเอออย่าหายไปสิถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเขาจะอะไรแค่ไหนคือเขาก็ไม่ได้อยากจะเสียเราไปหรอกนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะนี่คือความรู้สึกจากตอนที่ซีเขียนการ์ดคำคำนี้ขึ้นมานะคะก็เสียงไก่รบกวนเยอะมากวันนี้กลางวันนะคะก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของซีไว้ด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ